สมุทรสงคราม จังหวัดเล็กๆ ใกล้กรุงเทพที่มีที่ท่องเที่ยวครบทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สวยๆสำหรับเช็คอิน ที่เที่ยว unseen อย่างตลาดล่มหุบ หรือเอาใจสายมูด้วยวัดบางกุ้ง ที่ตอนนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของสายมูทั่วประเทศไปแล้ว แล้ววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแบบ one day trip กันว่าในปี 2023 นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง กับเส้นทางจังหวัดใกล้กรุงเทพนั่นก็คือ สมุทรสงคราม ตอนนี้ก็ออกจากกรุงเทพนะครับประมาณ 9 โมงมาถึงสมุทรสงครามนะครับ signature ของเขาตรงนี้ก็คือเป็นนาเกลือนะครับ ตรงนี้สาย IG เนี่ยชอบมาถ่ายรูปมากเลย ถ้าเกิดสมมติเกลือมันแห้งเนี่ยจะเป็นสีขาวโพลนสวยเหมือนทะเลเกลือเลยครับ สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็จุดหมายที่เราไปจุดหมายแรกนั่นก็คือตลาดร่มหุบนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีรถไฟวิ่งผ่าน พอรถไฟวิ่งผ่านเนี่ยตัวร่มเขาก็จะหุบกันประมาณ 11:10 น.เนี่ยใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวรีบไปกันเลยครับ เส้นทางที่เราจะใช้เดินทางวันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางไฮเวย์นะครับที่สามารถใช้ความเร็วสูงได้ เส้นทางแบบนี้เนี่ยก็ต้องการยางที่ยึดเกาะถนนได้ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญคือนุ่มเงียบสบาย วันนี้เราเลยมียาง Bridgestone มาแนะนำนั่นก็คือ BRIDGESTONE DUELER H/T 684 ซึ่งเป็นยาง Highway Terrain ที่เหมาะสำหรับรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อ เพื่อการใช้งานทั่วไป เน้นการใช้งานบนถนนเรียบ นุ่มนวลทุกสภาพถนน ยึดเกาะถนนได้ดี ทั้งบนถนนเปียกและถนนแห้ง แกร่งทนทานที่ความเร็วสูง และลดเสียงรบกวนในขณะขับขี่ ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ให้ลุยไปได้ทุกที่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนั่นเองครับ มาถึงแล้วนะครับ ตลาดร่มหุบ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ unseen ทีเดียวนะครับสำหรับสมุทรสงคราม เพราะว่ามีให้ดูที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะครับ เวลารถไฟมาเนี่ยก็จะมีร้านค้ามากมายเนี่ยต่างพากันหุบร่ม ซึ่งถือเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวมากๆครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะใกล้ชิดกับรถไฟมากเลยนี่ อีกไม่ถึงกี่นิ้วก็ถึงรถไฟแล้วแต่ว่าเขาจะค่อยๆขับผ่านนะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะเก็บเรียบอย่างรวดเร็ว เวลาที่เขาจะหุบร่มนะครับ เขาจะมีกันเป็นรอบๆ ตามเวลาที่รถไฟมา ขบวนที่เข้าไปเนี่ยสักพักเดี๋ยวเขาก็จะออกมา เพราะฉะนั้นถ้าใครมาช่วงขาเข้าจะได้ขาออกอีกรอบหนึ่งด้วย ก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ตลาดร่มหุบแห่งนี้ครับ
'Cause this is your stage, this is your spotlight. Your time has come. This is your show.
แล้วเราก็มาพักหาอะไรเย็นๆดื่มกันที่ต้นไม้และใบผักนะครับโฮมคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ บรรยากาศในร้านนะครับโปร่งโล่งสบายตา ที่นี่เขามีทั้งอาหารคาวและหวาน แต่เมนู signature ของทางร้านที่เราได้ลองสั่งมานั่นก็คือข้าวผัดปลาทูพร้อมผักเคียง ส่วนเครื่องดื่มก็เป็นนมสดสตรอเบอรี่เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นสายคาเฟ่สายถ่ายรูป แนะนำเลยครับถ่ายรูปสวยแน่นอน บรรยากาศร้านนะครับก็สบายๆโปร่งๆแล้วก็ตอนที่เรามาถึงนะครับฝนหยุดตกพอดีด้วยบรรยากาศก็เลยชุ่มฉ่ำร่มรื่นสบายเย็นสบายมากนะครับก็ใครสนใจนะครับก็ลองมาชิมที่นี่แล้วก็เลือกเมนูได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางกันต่อครับอีกประมาณ 8 กิโลก็ถึงวัดบางกุ้ง โดยเส้นทางที่เรามาตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นถนนที่คาดเดาไม่ได้แล้วครับ เรียบบ้าง ดินบ้างขรุขระบ้าง โดดสะพานบ้าง แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะด้วยหน้ายางที่กว้างขึ้นของ BRIDGESTONE DUELER HT 684 ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีมาก บวกกับดอกยางที่ละเอียดทำให้เงียบ พัฒนาขึ้นเพื่อรถกระบะ รถอเนกประสงค์และรถ SUV โดยเฉพาะ และที่สำคัญโครงสร้างยางเขาเป็นแบบพิเศษ พัฒนาเพื่อการทรงตัวที่ดีในทางเรียบ ช่วยให้มั่นใจและปลอดภัยทุกการเดินทางนั่นเองครับ เส้นทางที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งถนนที่ดีแล้วก็อาจจะมีถนนที่สภาพถนนที่ขรุขระบ้างนะครับวิวสองข้างทางสวยงามมากครับมีธรรมชาติที่น่าสนใจมากทีเดียว เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเส้นทางที่ขับสนุกและประทับใจและอยากจะให้เราไปลองก็สามารถที่จะบอกกันได้นะครับ ส่วนใครที่ใช้ BRIDGESTONE DUELER อยู่นะครับแล้วก็ได้ขับรถในเส้นทางที่ประทับใจเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางสำหรับ one day trip วันนี้นะครับนั่นก็คือวัดบางกุ้ง เป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ไฮไลท์ของวัดบางกุ้งอยู่ที่โบสถ์ปรกโพ ตัวโบสถ์จะถูกปกคลุมด้วยต้นโพ ต้นไทรต้นไกรและต้นกลาง ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี ภายในโบสถ์ประดิษฐานด้วยหลวงพ่อนิลมณี หรือหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลายเป็นวัดที่ควรมาชมด้วยตาตัวเองสวยและน่าทึ่ง unseen จริงๆครับ บรรยากาศนะครับคนเยอะมากตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกแล้วก็ใครที่สนใจที่จะมาลองสักการะบูชานะครับโบสถ์ที่เขาเรียกเป็นโบสถ์มหาอุดนะโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มาได้นะครับที่สมุทรสงครามแห่งนี้นะครับวัดค่ายบางกุ้งนั่นเอง และในขากลับนะครับเราก็มาแวะ The Buffalo Cafe นะครับคาเฟ่อีกแห่งที่มีบรรยากาศที่ดีมาก พื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศเงียบสงบเย็นสบาย เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ร้านนี้มีทั้งแบบ indoor และ outdoor นะครับแถมโซน outdoor ยังอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง ถ้าใครมาช่วงเย็นนั่งชิลพร้อมจิบกาแฟชมวิวเพลินๆได้เลย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือน้องควายครับตัวเป็นๆที่อยู่ในคอก ให้คุณได้สามารถแชะถ่ายภาพได้แบบใกล้ชิด และที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือเมนู signature ของร้านนะครับ นั่นก็คือ The Buffalo Coffee รสชาติเข้มข้น ทานคู่กับ Blueberry Crumble Cheesecake บอกเลยว่าสั่งมาทานคู่กันแล้วฟินสุดๆเลยครับ จบไปแล้วครับสำหรับ One Day Trip นะครับการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามนี่เองนะครับเรียกได้ว่าครบรสเลยนะครับทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและเส้นทางขับขี่ครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนนนะครับผมขอแนะนำนะครับ BRIDGESTONE DUELER H/T 684 นะครับซึ่งถือว่าเป็นยางที่เหมาะกับรถกระบะรถ SUV รถอเนกประสงค์รถ PPV ปลอดภัยนุ่มนวลทุกการขับขี่นะครับแล้วก็ คุ้มค่าต่อการใช้งานมากทีเดียวครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ที่ตัวแทน Bridgestone นะครับ หรือศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรคอกพิททั่วประเทศครับ และตอนนี้นะครับ Bridgestone มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ขอบใหญ่ให้โชคนะครับ เมื่อเปลี่ยนยาง 17 นิ้วขึ้นไปครบ 4 เส้น และลงทะเบียนรับประกันยางนะครับ รับสิทธิ์ร่วมชิงโชค 1 สิทธิ์ เพื่อลุ้นโชคใหญ่รางวัลบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท หรือบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาท ร่วม 30 รางวัล ทุกๆ เดือนครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน 2566 สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook BRIDGESTONE Thailand นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนกดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ ทั้งเช็คราคาและ Car GURU Thailand นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ